สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาทดสอบเจ้าเครื่องสปอตหรือเครื่องเชื่อมจุดที่เอาไว้เชื่อมขั้วแบตเตอรี่กัน สำหรับเครื่องเครื่องนี้ ผมสั่งมาจากช่องทางออนไลน์ก็มีขายทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada แต่ส่วนเรื่องราคานี้ต้องเช็คดูหลายๆร้านกันหน่อยเพราะว่า แต่ละร้านราคาจะไม่เท่ากัน สำหรับเครื่องเครื่องนี้ผมซื้อมาในราคาเก้าร้อยบาท สำหรับภายในกล่องก็จะมีที่มีมาให้ก็จะเป็นตัวเครื่อง สวิตช์เหยียบ ที่ชาร์จ แล้วก็แผ่นนิกเกิล สำหรับการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อน ส่วนตัวเลขที่โชว์อยู่นี่จะเป็น ค่าแรงดันของแบตเตอรี่หรือว่าโวลต์ ตอนนี้จะอยู่ที่ แปดจุดสี่ โวลต์ ผมชาร์จไว้เต็มแล้ว เดี๋ยวเรามาลองที่เบอร์หนึ่งกัน จะเป็นยังไง เบอร์หนึ่งไม่ติดครับ เดี๋ยวลองเบอร์สอง อ่าเบอร์สองติดถือว่าแน่นพอสมควร อ่า แน่นพอสมควร อ่าเดี๋ยวผมจะลองเป็นเบอร์สาม โอ้เบอร์สามถือว่าแน่นเลยครับใช้ได้ โอ้ใช้ได้ครับ เบอร์สามถือว่าแน่น เดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่เบอร์ห้าลองดู โอ้ โอ้แน่นครับ โอเคเครื่องนี้ถือว่าใช้ได้ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันครับ อ่าสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว จะพามาประกอบแบตเตอรี่ชุดนี้กัน สำหรับแบตเตอรี่ชุดนี้อ่าผมจะประกอบไว้ใช้กับไอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เป็นระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ แบตเตอรี่ สาม สามสองหนึ่งสี่ศูนย์ ก้อนละ สิบห้า แอมป์ เซลล์ละสองก้อน อ่าฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาประกอบแบตเตอรี่กัน